สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมือ วันที่ 27 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์ฝันแม่นนะคะ พี่น้องพระอาจารย์ องค์นี้นะคะแอดได้ยินข่าวมานะคะมื้อนี้ก็เลยพากันมาถาม ว่าเป็นยังไงนะคะได้ยินข่าวว่าเพิ่นเข้ามาแล้ว 2-3 งวดนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้504ค่ะ แนวทางของพระอาจารย์เป็นแนวทาง นิมิตนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขนิมิต เอาเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็แนวทางมื้อนี้นะคะ พระอาจารย์เราสิได้ไปนะคะ เหตุการณ์ในงวดที่ผ่านมาแล้วก็ ย้อนหลังขึ้นไปเนี่ยสิเป็นแบบใดพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะไล่ไล่พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
คือเป็นไง
เอ้าอันขน่อย พระอาจารย์ฝันไปงวดนี้ค่ะขน่อย
อ่า เลขอะ ว่าฝันดอกแต่นิมิตอยู่
โอ้นิมิตอยู่ บางหนึ่งหันใดเท่าใดก่อค่ะตัวใดก่อ
504
504
แม่น
ค่ะ
แต่งวดนี้เลขบ่ไกลดอกมี02กับ12
12กับ12เอ้ย02กับ 12
02กับ 12แม่น
โอ้ ของพระอาจารย์นี่เป็นนิมิตเอาเนาะค่ะ
แม่นแม่นนิมิต
นิมิต อันจักงวดแล้วก็ค่ะพระอาจารย์ที่ นั่นมา
มาก็2-3งวดนั่นล่ะงวดก่อนนี่ก็ เขาคือกันแต่บ่ได้ซื้อดอก พระมันซื้อบ่ได้นะ
บ่ได้ซื้อ โอ้พระซื้อบ่ได้ว่าติค่ะพระอาจารย์
มาแล้ว แต่ปวดเขาได้อยู่ปวดสายบงสายบาท
โอ้
742กับพญานาคมาบอกยายนั่นก็ตรงๆเลยล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าตัวเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์ งวดนี้12กับ02
แม่นๆ
พระอาจารย์อันจิ งวดแต่ละงวดนี้ได้ซ้ำนี่บ่คะได้สองคู่ซ้ำนี่บ่คะพระอาจารย์
เอาลางเที่ยก็มา3นี่เด้
สามหมายถึงสามตัวบ่คะ
แม่นลางเที่ยก็นิมิต3นี่ เที่ยก็นิมิต2แล้วแต่เพิ่นสิ ปล่อยให้
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสินิมิต
แต่ว่าที่เขานี่ที่เลขเขานี่ที่พระอาจารย์นี้มีได้นี่ก็
มีแต่เลข2ตัวใช่ไหม
ลอกเลขสองตัวงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่ถ้ามันเขาอีกนะพระอาจารย์
ก็3นะมัน
งวดที่สาม
ที่3
ตัวใดก็ค่ะพระอาจารย์จำบ่ค่อยได้ดิ
02 12
02 02กับ12เขียนไว้กัน
12
แต่ว่าพระอาจารย์บ่ซื้อเนาะค่ะเนาะ
บ่ซื้อ
อืม 02กับ12
02 12
โอ้ย12วังหนึ่งงวดวังหนึ่งหันได้ตัวใดนะคะ
504
04
504
504
แม่น
โอ้ สามตัวเลยตัวนี้พี่น้อง
สามตัวนะ504
เขาหน่อยก็มาวัดอยู่ดีแต่ว่าเขาหน่อยก็บ่กล้าถาม
มันเป็นนิมิตเขาจะมาบอกดอกง่ายขึ้น
เพิ่นมาบอกยามมันคืนว่าซั่นเพิ่นเป็นนิมิต
บอกง่ายขึ้นเป็นนิมิตมาบอก ถ้าเที่ยเฮาตกทุกข์ได้ยากสิบ่มีเงินมีทองใส่เขาก็มาโปรดปรายเอา
โอ้ค่ะอันนี้ก็คือกันล่ะค่ะ
แล้วเขาก็มาบอกนะ
คือบ่มาโปรด เขาหน่อยนำบ่มีเงินเด้นี่ครับพระอาจารย์
เขาก็มาบอก
โอ้ยสงสัยสิพระอาจารย์สิมาโปรดเฮาเนาะยายเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีปกติเฮาบ่กล้าถามพระอาจารย์เด้เนาะ
เขาก็มาบอก เขาก็บอก
แล้วก็บ่ค่อยบอกพร้อมนะพระอาจารย์
แม่นส่วนมากกันคันว่ากันนี่
อืม
คันพวกเลขนาคเนี่ยเขาสิให้แม่น
ค่ะ
อ๋อ
นาคนี่สิแม่นเลย
อันนี้ก็นาคบ่คะพระอาจารย์
แม่นนาคส่วนมากนาคเขาสิมาให้
โอ้ค่ะพระอาจารย์
อืม ค่ะ
คันเขาเห็นเฮาตกทุกข์ได้ยากแน่นั่นโอ้ย เขาก็เบิ่งเฮาอยู่นะคันเขาเบิ่งเฮาแล้วปั๊บเขาก็มาซอยเฮา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะพระอาจารย์
แก้ปัญหาที่เฮาติดขัดแน่
ค่ะ
ประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์
แต่ก่อนนี่ว่ากำหนดนั่งพร้อมเห็นหมดล่ะแต่ก่อนมันเสื่อม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่กำหนดว่าตัวใดออกเห็นหมดกราบพระลงสิก็เห็นเลยมันลอยมาเลยเด้
อ๋อ
มันลอยมา
ค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าตั้งแต่เฮาห่างภาวนาเนี่ยมันเสื่อมไปนะ
อืม
มันเสื่อม
ค่ะ
นะลองเบิ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ส่วนมากนาคล่ะเพิ่นมาซอย
อืมค่ะพระอาจารย์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ เครือนี่งามเนาะยายเนาะ
อ่ะมัน
เออหาก
ค่ะฝาก
แม่นงามงาม โอ้ยพี่น้อง อันของพระอาจารย์นะคะพี่น้องคะเพิ่นถ้าเขาอีกงวดนี้เป็นงวดที่3นะคะพระอาจารย์เราว่าเป็นเลขนาคว่าซั่นงวดที่ผ่านมา เรานิมิตได้504นะคะพี่น้องคะได้3ตัวแต่ว่าพระอาจารย์เนี่ยเราบ่ซื้อเราซื้อบ่ได้ เราเป็นคนบ่เล่นนะคะพี่น้อง เราบ่ซื้อลอตเตอรี่เราบ่ซื้อหยังนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง504อันเห็นเล่าเห็นพระอาจารย์เรากวดตาดดู เห็นพระอาจารย์หลายเที่ยแล้วล่ะแต่ว่าแอดบ่กล้าถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฮะอันงวดนี้ของพระอาจารย์เราได้02กับ12เด้อพี่น้องเด้อ02แล้วก็12นะคะพี่น้องคะ02 12อันนี้เป็นเลขนิมิต พญานาคมาบอกพระอาจารย์บอกว่ายามเฮาตกทุกข์ได้ยากจังซี่นะ พญานาคเพิ่นสิมาบอกนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เท่านั้นนะคะพี่น้องคะจึงได้ก็ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวไอ้สิไปสรุปแนวทางเขียนใส่สมุดให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็มา หาพระอาจารย์เพิ่นนะคะ พี่น้อง 02 แล้วก็ 12 เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขกะมีเขามีหลุดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์ฝันแม่นค่ะ 02 แล้วก็ 12 พี่น้องคะ 02 แล้วก็ 12 มี 2 คู่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาจังไดกับพิจารณาเบิ่งนะคะมื้อนี้นะคะ แนวทางของพระอาจารย์ฝันแม่น 02 แล้วก็ 12 นะคะ พิจารณาเบิ่งตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะแล้วก็ตัวเลขทุกตัวนะคะ ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอดียายเราผัดคือผัดกะเพราเนี่ยพี่น้องมันก็เลยระคายคอจักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เอาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะได้สำหรับการรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมัน ลำลำนี้ด้วยแห้งๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ฝันแม่นนะคะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้ามักแนวทางของพระอาจารย์ฝันแม่นนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่น้องนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ผู้ละใบสองใบเพื่อลุ้นโชคหาเทียได้รางวัลใหญ่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะโอ้ยยายแล้วก็อันผัด หน่อไม้ส้มพี่น้อง ผัดหน่อไม้ส้ม ผัดออกลักษณะคือจังผัดกะเพรานะผัดหน่อไม้ส้มนะคะ พี่น้องคะมันก็เลยกินข้าวอ้ามก็เลยระคายคอจังหน่อยพี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของพระอาจารย์ฝันแม่นค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ